นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
เสร็จหรือยังครับท่านนี้เสร็จยังครับ
เก็บตกบรรยากาศช่วงต่อยอดต้นกฐินนะครับวัดสันติสุขนะฮะผ่านช่องเสือพาไปนะฮะให้กับ FC แล้วก็
โอ้ ครับ แล้วก็แจ้งให้ FC นะครับที่ดูไลฟ์สด
นะท่านที่
นะครับในครั้งนี้
นะโอนผ่านบัญชีพี่เสือมานะก็มาร่วมกันต่อยอดในคลิปนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการ
นะครับไม่ทราบ นะ เมื่อกี้คณะกรรมการก็แจ้งยอดไปแล้วนะครับ
รับชมครับผม
ยอดนะครับการโอนเข้าบัญชีของทางวัดนะครับสันติสุข พัฒนา
เปรตมาขอส่วนบุญอ๋อครับผมใช่ใช่ใช่เนาะนะ
นะครับยอดที่แจ้งมา
มีเปรตมาขอส่วนบุญครับผมนะเราก็
นะครับคร่าวๆเมื่อสักครู่มีท่านกรรมการแจ้งมานะครับเงินเข้าไปใน
แบ่งบุญให้เขาเพราะเราทำบุญเยอะเนาะนะฮะเราทำบุญเยอะเราทำบุญใหญ่นะครับ
บัญชีของวัด สันติสุขพัฒนาว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะประกาศให้ FC ทุกท่านที่ติดตามดูไลฟ์สดอยู่นะครับท่านจะได้รู้ว่า ครับ ส่วน FC ท่านใดนะครับที่จะสะดวกต่อยอดในช่วงนี้นะครับก็ ทักเข้ามานะครับที่ยูทูบเบอร์ได้นะครับที่เราอยู่ด้วยกันนะในสารธรรมแห่งนี้นะครับ ยอดนะครับที่โอนเข้าวัด นะครับสันติสุขสระแก้วนะครับยอด ผ่านบัญชีนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับจำนวน 197,797 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับ นะส่วนต้นการที่ยังไม่ได้นะครับระบุจำนวนยอดนะหนึ่งในนั้นก็เป็นของลุงพลป้าแตน พร้อมด้วย FC นะครับผู้ใหญ่ใจดีสายบุญทั่วโลกที่ยังไม่ได้นับนะครับก็ต้องขออภัยคณะกรรมการด้วย นะเนื่องจากมี FC ที่อยากจะมาต่อยอดที่ณที่แห่งนี้อีกจำนวนหนึ่งนะครับก็เลยไม่ได้เช็คมาตั้งแต่แรกในแต่คร่าวๆที่เขียนมาไว้แล้ว นะ เดี๋ยวรอป้าแตนเช็คแป๊บหนึ่งนะครับมีสมุดไหมครับ สมุดปากกามีไหมคะยูทูบเบอร์ เดี๋ยวไม่พอนะครับเราเป็นสายบุญเราต้องรวดเร็วและว่องไว นะ ครับกันนะครับ กฐินสามัคคี วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ถวายณวัดสันติสุขสระแก้วแห่งนี้นะครับต้นการรวมทั้งหมดทั้งสิ้น 68,390 บาทสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามินะครับ ก็นี่คือยอดต้นการของลุงพลป้าแตนนะครับเดี๋ยวจะต่อยอดต่อเลยเอาบาทสวรรค์หอดใส่แล้วเนาะบาทสวรรค์ บ่แม่นอุ้มบาทลงศาลาไปแล้วบอก
68390 นะ 68390 นะเฉพาะยอดต้นกันนะฮะไม่รวมเลขที่โอนเข้าบัญชีวัด
ไปทางไหนละบาทสวรรค์นะ บอกแล้วอย่ากินน้ำเยอะมันจะเข้าห้องน้ำบ่อย
ลงข้างล่างไปแล้ว
อ๋อปุ๊บอกให้ลงไปข้างล่างโอ้มีคนจะทำบุญต่อยอดข้างล่างอ่ะไม่เป็นไร
เสร็จภารกิจแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาต่อเลยเนาะนะครับ
อาจารย์นิมนต์เลยนะครับ
เนื่องจากพระคุณเจ้าคงจะใช้เวลาพระคุณเจ้าไม่นานเนาะนะครับขออนุญาตพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับเจ้าคณะตำบลทุกรูปนะครับนะ วางสวยๆเลยป้าจะนะ สำหรับ FC ที่ต่อยอดนะครับเดี๋ยวจะแยกไว้ต่างหากนะป้าแต่ คนละเล็กคนละร้อยนะครับนะ ปัจจัยที่สายบุญท่านทำบุญมาวันนี้นะครับ ก็จะได้สร้างกำแพงนะครับป้องกัน
ยายจะต่อยอดเท่าไหร่
นะครับเหตุเพศภัยที่จะเกิดขึ้นกับพระภิกษุนะครับที่จำพรรษา
จะต่อยอดเท่าไหร่
นะครับ
โอ้ยอายเขาแล้วช่องใหญ่แสนซับ
คณะกรรมการอยู่ทางด้านนี้ป้ายก
ต่อยอดร้อยเดียว
ลุกลุกป้าลุก ลุกลุกคณะกรรมการเดินอ้อมเลยป้า
เอา200 300 ก็ยังดี
ขออนุญาตนะครับ
เงินลูกสาวไง
เอาบัตรสวรรค์ไปไหนแล้วไปแล้วบอกโอ้ไม่หมดสักทีเนาะสายบุญนี่หลั่งไหลมาเยอะเลยนะครับ บาทสวรรค์ ก็จะมีคนต่อยอดนะครับ
แค่นี้แหละ
FC ท่านแรกนะครับที่จะขอมาต่อยอดที่วัดนะครับสันติสุขสาแก้วแห่งนี้ คุณจันสุดานะครับ นะว่าที่เนาะว่าที่ผู้ลงสมัครไหมเอาไหมไม่เอาเนาะโอ้จะบอกจะประกาศให้ทราบทั่วหน้าซะหน่อยนะครับจากบ้านดงป่าแดงนะครับต่อยอด100 บาทนะครับสาธุสาธุนะครับนางเสงี่ยมนะครับต่อยอด กฐินอีก 1,000 บาทนะครับสาธุสาธุนะครับย่าอาชิ200 บาทนะครับคุณหมวย阿拉斯ก้าอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ ใครที่จะต่อยอดฝากเข้ามานะครับนะเราจะใช้เวลาอย่างรวดเร็วเนาะเบนซ์กกอกและสมบัติการยางนะครับยางพาราต่อยอดมาอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณนุชนะครับคุณนุชเซเกอร์นะครับจากประเทศไทยนะครับนะคุณนุชเซเกอร์นะครับต่อยอดกฐินวัดสันติสุขอีก 5,000 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณสมรขันธวงศ์นะครับนะจาก USA นะครับเป็นFC ที่ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับต่อยอดอีก 1,000 ล้านบาทนะครับเอาอีกโอ้ยล้านก็มาเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะขออนุญาตนะครับ Family บ้านนานะครับต่อยอด300 บาทนะครับสาธุสาธุ พี่พระเพื่อนนั่งเรานั่งลงดีไหมพี่ ขออนุญาตยืนแล้วเนาะ ปุ๊แม่น้องหมิวนะครับต่อยอด100 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณแม่ราตรีชัยสารนะครับต่อยอดอีก500 บาทนะครับสาธุสาธุ จิโกเจแปนนะครับจิโกเจแปน จิโกเจแปนต่อยอดอีก100 บาทนะครับสาธุสาธุ คุณเรวดีนะครับ คุณเรวดีต่อยอด 1,000 บาทแม่ออฟกกอกกับพ่อออฟกกอกนะต่อยอด500 บาท แอดมินโย่งนะครับต่อยอด100 บาทรวมเป็น 1,600 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุ อ่ะแม่ดาเร็วๆแม่ดาเดี๋ยวเพิ่งจะปิดบาทก่อนเด้
ตังอยู่ไหน
บาทสวรรค์มีเวลาเปิดนะมีเวลาเปิดมีเวลาปิดนะ แม่ดาแฟมิลี่นะครับต่อยอด100 บาทสาธุสาธุ วิวกกอกต่อยอดอีก100 บาทตัวไม่มาแต่ใจเข้ามาด้วยนะครับ น้องนาเดียนะครับกกอกอีกหนึ่งท่านนะ100 บาทสาธุสาธุ คุณจิตาสังสีเหลือบนะครับ300 บาทคุณเพลินพิษเนียมสกุล100 บาทคุณวัชราแสงสิงห์ทอง100 บาทคุณสมรชาแนลนะครับ100 บาทที่รีญี่ปุ่นนะครับ100 บาทเสือพาไปและ FC 300 บาทรวมเป็น 1,000 บาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
คุณพยาวกึดนอก
คุณพยาวกึดนอกนะครับต่อยอดอีก200 บาทนะครับสาธุสาธุ แอดมินน้อยกับแม่พีกกอกนะครับต่อยอด200